ติดตามรับฟังข่าวสารเมืองเบตง และความเคลื่อนไหวในประเด็นต่างๆ ในรายการห้องข่าว 93 ทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ เวลา 20:30 น.ถึง 21 น.และรีรันเวลา 9:10 น.ถึง 9:30 น.ทางสวทเบตง FM 93 MHz เพจ สวทเบตง News และวิทยุออนไลน์ radiobetong.prd.go.th โดยทีมข่าว สวทเบตง
สำนักประชาสัมพันธ์เขต 6 สงขลากรมประชาสัมพันธ์เตรียมจัดงาน 63 ปีสำนักประชาสัมพันธ์เขต 6 ภายใต้แนวคิด PRD Gen D ทันโลกดิจิทัลด้วย 3D ยืนหยัดสู่ปีที่ 64 ก้าวสู่มิติใหม่แห่งการสื่อสารอย่างมุ่งมั่น ดร.ธีรพงษ์เพชรรัตน์ผู้อำนวยการสำนักประชาสัมพันธ์เขต 6 ร่วมให้สัมภาษณ์ในรายการยินดีมีเรื่องซึ่งเผยแพร่ทางทีวีดิจิทัลช่องหมายเลข 11 และทาง Facebook Page ทีวีสงขลาในประเด็นการจัดงาน 63 ปีสำนักประชาสัมพันธ์เขต 6 ซึ่งกำหนดจัดขึ้นในวันจันทร์ที่ 25 ธันวาคมนี้ ดร.ธีรพงษ์เพชรรัตน์ผู้อำนวยการสำนักประชาสัมพันธ์เขต 6 กล่าวว่าสำนักประชาสัมพันธ์เขต 6 กรมประชาสัมพันธ์มีภารกิจในด้านการสื่อสารการประชาสัมพันธ์เป็นสื่อกลางสร้างความเข้าใจระหว่างประชาชนกับภาครัฐและภาครัฐกับประชาชนโดยมีสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยสังกัดในพื้นที่ 7 จังหวัดภาคใต้ตอนล่างสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจำนวน 2 สถานีและยังมีสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดอีก 7 จังหวัดประกอบด้วยจังหวัดสงขลาจังหวัดพัทลุงจังหวัดสตูลจังหวัดตรังจังหวัดปัตตานีจังหวัดยะลาและจังหวัดนราธิวาสซึ่งปัจจุบันเราอยู่ในยุคของการเปลี่ยนผ่านการผสมผสานที่จะต้องมีการพัฒนาทั้งสื่อวิทยุและสื่อโทรทัศน์ควบคู่กับการสื่อสารผ่านแพลตฟอร์มต่างๆเช่น TikTok YouTube Facebook ให้เอื้อซึ่งกันและกันในการประชาสัมพันธ์ข่าวสารที่ถูกต้องรวดเร็วเชื่อถือได้ภายใต้คุณธรรมจริยธรรมและจรรยาบรรณของสื่อมีการใช้ภาษาที่ถูกต้องสามารถสื่อสารไปยังพี่น้องประชาชนสู่การพัฒนาคุณภาพชีวิตโดยเฉพาะในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ที่มีความหลากหลายทางพหุวัฒนธรรมโดยในปีนี้สำนักประชาสัมพันธ์เขต 6 ได้เตรียมจัดงาน 63 ปีสำนักประชาสัมพันธ์เขต 6 ในวันจันทร์ที่ 25 ธันวาคมนี้ซึ่งจะมีพิธีทางศาสนาทั้งศาสนาพุทธและศาสนาอิสลามการจัดการแข่งขันกีฬาที่เน้นความสนุกสนานความรักความสามัคคีและงานสังสรรค์ในช่วงค่ำซึ่งการจัดงานดังกล่าวจัดขึ้นภายใต้แนวคิด PRD 6 Generate D ทันโลกดิจิทัลด้วย 3D ที่หมายถึง D ตัวแรกคือดิจิทัลการปฏิรูปจากสื่อเดิมสู่สื่อดิจิทัลอย่างเต็มรูปแบบโดยไม่ทิ้งสื่อหลักโดยสื่อดิจิทัลจะ support งานหลักอย่างเต็มประสิทธิภาพ D ตัวที่ 2 คือ D Idol การสร้างตัวตนให้บุคลากรสำนักประชาสัมพันธ์เขต 6 เป็นนักสร้างสรรค์สื่อที่พร้อมจะเป็นต้นแบบในช่องทางสื่อออนไลน์ทุกแพลตฟอร์มและ D ตัวสุดท้ายคือ D Prompt ที่จะแสดงถึงประสิทธิภาพความรวดเร็วฉับไว เริ่มต้นสร้างสรรค์สิ่งใหม่ได้อย่างทันทีทันใด บนพื้นฐานความถูกต้องรวดเร็วเชื่อถือได้ ยืนหยัดสู่มิติใหม่ของการสื่อสารอย่างมุ่งมั่น เพราะเราคือองค์กรประชาสัมพันธ์ภาครัฐ ข่าวสารถูกต้องเชื่อถือได้
ติดตามรับฟังรายการห้องข่าว 93 ได้ใหม่ ในวันและเวลาเดียวกันนี้ ทางสวทเบตง FM 93 MHz เพจ สวทเบตง News และวิทยุออนไลน์ radiobetong.prd.go.th